เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม FIFA 23 กันอีกแล้วใช่ไหมในส่วนของ อี พี ที่แล้วนะครับเพิ่งแข่งกันไปเสร็จๆหยกๆเลยนะครับสำหรับยูโรปาลีกนะ และทีนี้เนี่ยเราเข้ามาสู่พรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งนะครับในการเจอกับเวสต์แฮมทีมอันดับที่สามนั่นเอง ซึ่งเป็นอ่าอาจจะเป็นทีมที่แบบตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นทีมอันดับสามเลยนะ แต่คะแนนตอนนี้ของผมเนี่ยมันนำห่างกันไปเยอะแล้วล่ะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะก็คือแบบอาจจะเล่นแบบว่าเพื่อเอาชัยชนะกลับคืนมาในสนามของโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนะครับเราไปดูกันดีกว่านะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนเรื่องซื้อนักเตะเนี่ยแน่นอนครับยังไงวันนี้ก็มีอยู่แล้วรอติดตามได้เลยว่าจะเป็นใครนะผมไปเราไปดูเกมแรกกันดีกว่า กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับศึกครั้งยิ่งใหญ่ตระการตาในศึกนี้นะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับแข่งขันกันเข้มข้นน่าดูตอนนี้นะครับทีมอันดับหนึ่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องมาปะทะกับทีมอันดับสามอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้านของโอลด์แทฟฟอร์ดครับผลเนี่ยจะออกเป็นยังไงสนุกตื่นเต้นเร้าใจสำหรับคุณผู้ชมแน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมเกมพร้อมกันเลยนะ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับศึกครั้งนี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดขุนค้อนของเรานั่นเองปีศาจแดงแมนยูนะครับจะสามารถเอาชนะขุนค้อนได้หรือไม่นะครับในบ้านของโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วจะทำคะแนนทิ้งห่างจากอันดับสองอย่างลิเวอร์พูลไปได้อีกสามคะแนนหรือเปล่าต้องรอติดตามดูในเกมนี้เลยนะครับดุดันแบบไม่เกรงใจใครแน่นอน จังหวะบุกตรงนี้ครับชอตัดบอลไม่ได้แล้วเปิดยาวมาก็ติดอีกเหมือนเดิมตรงกลางมีพื้นที่ว่างครับจ่ายมาที่ไรแล้วไรยังไงครับตัดเข้าในมาแล้วเพื่อนจ่ายซ้ำสกามาก้าฮูฮู สกามาก้ากะยิง เดกอาแบบนี้เลยหรือครับเนี่ยดีนะที่ เดกอาเนี่ยครับป้องกันไว้ได้โอ้โหเกือบจะเสียประตูไปแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วบอลลอยมาโค้งๆมาหาเอ็มบัปเป้ครับมาแล้วครับพี่เป้ติดเครื่องกระชากมาตั้งแต่ครึ่งสนามของตัวเองตอนนี้เข้าสู่จุดเขตโทษของอีกฝั่งหนึ่งแล้วแล้วยังไงโอ้โหเซฟไว้ได้นะครับดีติดเซฟอยู่เอาบอลจะไม่ไปไหนครับเบเซม่าส่งมาให้กับแอนโทนีมีพื้นที่ในการจ่ายไหมจ่ายกลับคืนมาให้เบลลิงแฮมแล้วมาที่เบเซม่าต่ออีกนะครับเบเซม่ายิงไปติดบล็อกอีกแล้วเบลลิงแฮมจับบอลได้จ่ายให้แอนโทนียังไงครับพื้นที่ตรงนี้แล้วเบลลิงแฮมโอ้โห โกล หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำเวสต์แฮมไปแล้วหนึ่งประตูนะครับผมจากลูกยิงลูกนี้นะครับโอ้โหเป็นการแบบหาพื้นที่หาช่องกันได้ดีมากเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือยึกยักยึกยักเนี่ยกันอยู่ในกรอบเขตโทษของเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ง้างเท้ายิงด้วยซ้ายนะครับของเบลลิงแฮมเข้าไปเลยนะโอ้ตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำอะไรก็ดีไปหมดนะแล้วยิ่งยิงประตูออกนำตอนนี้ไปแล้วด้วยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดเครื่องไปแล้วแน่นอนนะครับหนึ่งประตูนะครับในการเดบิวต์เนี่ยถึงแม้จะทำไม่ได้นะครับจูดเนี่ยแต่ว่าสามารถทำในเกมนี้ได้นะครับเรามาชมเกมกันต่อดีกว่านะครับว่าเวสต์แฮมเนี่ยจะติดเครื่องเอาคืนได้สักหนึ่งลูกไหมนะครับก่อนที่จะหมดเวลาในครึ่งแรก บอลตรงกลางมาที่สกามาก้าครับเบิ้ลมาให้กับทางเดเลอร์โยนยาวมาให้ที่โบเว่นแล้วโบเว่นมีพื้นที่นะครับจะกระชากไหมยังรอเพื่อนอยู่ครับจังหวะนี้ตัดเข้าในไหมตัดเข้าในจริงด้วยแล้วยังไงโอ้โหติดเสาแล้วซ้ำอีกรอบนึงก็ไม่ได้ด้วยโอ้โห เกือบไปแล้วนะครับเดกอาดีนะที่มีโชคช่วยไว้นะครับพอดีว่าโบเว่นเนี่ยยิงไปติดเสาก่อนแล้วพอจะซ้ำอีกทีหนึ่งบอลก็ออกไปแล้วด้วยโอ้ไม่งั้นนี่โดนตีเสมอจะยุ่งเอานะครับโมเมนตัมอาจจะเหวี่ยงมาทางทางด้านของเวสต์แฮมเลยก็ได้นะแล้วจังหวะนี้โรนัลโดได้หลุดนะครับเอาและจอจอโอ้โห แทงไม่ลงนะครับผมโอ้โหเกือบไปแล้วนะเกือบจะกลายเป็น สองศูนย์ แล้วนะครับโรนัลโดแบบฝ่าเข้ามายิงแต่ดีบอลมันไซด์ออกไปก่อนนะครับเกือบจะชนเสาและชิ่งเข้าประตูด้วยซ้ำนะโอ้เวลาในครึ่งแรกนะครับใกล้จะหมดลงแล้วด้วยนะใกล้ๆสู่ช่วงห้านาทีก่อนทดเวลาแล้วนะครับไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับบอลอยู่ที่พี่เป้แล้วพี่เป้กระชากมาจ่ายกับเบนเซม่าตบมาที่โรนัลโดแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหได้ไปติดเซฟอีกครับโอ้โห หลังจากนี้ยังไงครับแล้วก็ต้องเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกลงจนได้นะครับผมทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนำไปก่อนหนึ่งลูกนะครับจากการยิงของพี่จูดเบลลิงแฮมนะในตอนนี้นะครับเวสต์แฮมเนี่ยต้องแก้ไขสถานการณ์เลยครับเดี๋ยวเดวิดมอยเนี่ยจะเข้าไปคุมนะไม่รู้ว่าหลังจากนี้ออกมาจะโหดขึ้นไหมนะครับต้องรอติดตามช่วงครึ่งเวลาหลังต่อไป ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับตอนนี้บอลอยู่ที่วาราแล้วส่งมาให้กับโครสตรงกลางโล่งๆเลยครับเบเซม่าแล้วมีพื้นที่ในการวิ่งไหมพี่เป้พี่เป้มีพื้นที่ก็กระชากติดเครื่องเลยสิครับแล้วยังไงโอ้โห เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับบอลนี่โค้งออกจากประตูไปเห็นเห็นเลยนะมาดูจังหวะภาพช้านะครับโอ้โห เกือบจะได้ลุ้นแล้วนะครับโอ้โหเอริกเทนฮากบอกว่าเครียดเลยอย่างนี้ยิงยังไงก็ไม่เข้านะโอ้โห ประตูนะครับโดนขยับหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากฝั่งของเวสต์แฮมนะครับโยนยาวๆมาแล้วเบนเซม่าโขกได้เอาแล้วพี่เป้เก็บบอลแล้วมีพื้นที่ในการวิ่งอีกแล้วยังไงครับจะติดเครื่องไหมไม่ติดครับจะให้โรนัลโดแล้วพลิกลูกนี้โรนัลโดเอามีพื้นที่ในการส่องแล้วยังไงโอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็ชู สิครับผมโอ้โหมาดูจังหวะภาพช้าก่อนนะครับเมื่อกี้บอลมันเร็วจนตามไม่ทันเลยนะง้างด้วยขวาแล้วยิงโอ้โห บอลมันไปติดชนแบบใต้คานแล้วเด้งเข้าไปนะครับโอ้โหปั่นโค้งๆแล้ว เด้งคานเต็มๆเลยนะครับมันเช็ดคานเข้าไปอย่างนี้ผู้รักษาประตูคนไหนก็รับไม่ได้นะครับบอลแรงแซงทางโค้งอย่างนี้นำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโรนัลโดมีส่วนในการทำประตูไปแล้วในเกมนี้นะครับยิงไปแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบลูกในเจ็ดเกมแล้วด้วยนี่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะนำดาวซันโวไปแล้วถ้าเกิดว่าพี่เป้กับพี่เบนเซม่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็โรนัลโดนะครับยิงอยู่คนเดียวแล้วโอ้โห มัวแต่พลาดนะครับดีเดกอาเซฟไว้ได้อ๋อแต่นั้นไปล้ำหน้าซะก่อนนะโอ้โหเกือบไปแล้วเหมือนกัน จังหวะนี้จับบอลแล้วก็ไม่เชื่องเท้านะครับโดนบิซูมาตัดได้แล้วส่งมาให้กับโบเวนโบเวนยังไงมีพื้นที่ในการกระชากไหมไม่มีแล้วจ่ายขึ้นมาเอาเสียไปเส้นแล้วนะครับเบนเซม่าส่งให้พี่โดเบิ้ลต่อให้พี่เป้พี่เป้จับจังหวะได้แล้วส่งให้แล้วโอ้โห เข้าไปเลยนะครับโอ้โห ซู แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้อีกแล้วนะครับจากจังหวะประสานงานกันกับของพี่เป้จ่ายไปจ่ายมาแล้วจับเข้าไปยิงเลยนะครับปั่นด้วยขวาบอลโค้งๆแทบจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหผู้รักษาประตูของเวสต์แฮมเนี่ยรับไม่ได้แน่นอนนะครับออกนำไปแล้วสามประตูต่อศูนย์เนี่ยไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะแก้เกมยังไงเวสต์แฮมหรือว่าจะแก้ไม่ได้แล้วโดนถลุงเพิ่มต่อต้องรอติดตามดูกันต่อไป ตอนนี้เวสต์แฮมได้ทุ่มนะครับผมโยนยาวๆเข้ามาแล้วใครเก็บได้ครับเอาละมีจังหวะจ่ายขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับแล้วครอสเข้ามาตรงกลางไอโทนิโอแล้วยังไงครับคอนเนตโอ้โห คอนเนตนะต้องให้เดกอาออกแรงเซฟเลยนะครับแต่ก็ไม่สามารถผ่านมือของเดกอาไปได้จังหวะนี้ลูกเตะมุมอย่างต่อเนื่องนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยมิดิโคขึ้นมาเบนเซม่าเอากลับมาอย่างนี้ก็เสร็จเลยนะครับแต่ว่าก็โดนตัดได้อยู่ดีครับแล้วก็ไม่ทันนะโอ้โห ผู้ตัดสินเนี่ยเป่านกหวีดหมดเวลาไปก่อนนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้สามารถเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ทั้งหมดสามลูกด้วยกันจากการยิงประตูของจูดเบลลิงแฮมแล้วก็พี่โดทั้งสองลูกเลยไม่รู้ว่าต่อจากนี้นะครับเส้นทางของเวสต์แฮมเนี่ยจะลำบากแค่ไหนนะแต่แมนยูไนเต็ดตอนนี้ก็ยังอยู่หัวตารางกันอยู่ดีนะครับเราไปรับชมเกมกันต่อไปดีกว่านะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องเจอกับทีมอะไรต่อไปนะครับ <coughs> ขอเวลาสักประเดี๋ยวนะครับคุณเอริกเทนฮากพอดีว่าผมเนี่ยมีข้อมูลอยากสอบถามสักหน่อยนะครับเอาซี่ไอ้หนุ่มว่ามาเลยรู้สึกยังไงบ้างครับที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยสามารถทำประตูในเกมที่ชนะเวสต์แฮมไปได้ทั้งหมดในสองประตูด้วยกันนะครับของเขาในเกมเดียวเลยโอ้เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะถ้าฉันคิดว่าเขาเนี่ยมีพรสวรรค์ที่สูงแล้วแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานของทุกทีมเนี่ยดีหมดแหละแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นสตาร์ระดับโลกเลยไงแล้วคิดยังไงกับทีมตอนนี้บ้างครับที่โมเมนตัมเนี่ยเหวี่ยงมาหาเราเต็มที่แล้วแล้วเราเนี่ยก็ไม่แพ้ในเกมลีกด้วยนะครับผมบอลถ้วยยุโรปก็ไม่แพ้นะโอ้นั่นเป็นสิ่งที่ดีได้หนุ่มยังไงซะเราเนี่ยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ยากต่อการต่อกรอยู่แล้วไงถ้าเกิดว่าเราชนะใครได้เนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับทีมหลังจากที่ชัยชนะจบลงแล้วนะครับคุณเอริกเทนฮากมีเซอร์ไพรส์อะไรลูกทีมไหมโอ้มีแน่นอนพอดีว่าฉันเนี่ยจัดงานเลี้ยงไว้นะแล้วก็ลูกทีมทุกคนเนี่ยต้องมาแน่นอนแหละเพราะฉันมีส้มตำด้วยแล้วก็มีลาบปลาดุกแล้วก็เป็ดย่างอีกต่างหากเนี่ยเออขอบคุณสำหรับคำถามนะครับแล้วก็คำตอบทุกอย่างเลยไม่มีแล้วนะเออพอดีฉันจะไปกินส้มตำอะนะ หลังจากจบการแข่งขันไปเรียบร้อยนะครับกับทีมเวสต์แฮมนะผมต้องมาเจอกับทีมอย่างลีดยูไนเต็ดต่อเลยก็คือแบบเข้าพรีเมียร์ลีกต่อเนื่องเลยนะครับส่วนเรื่องนักเตะก็น่าจะมีปัญหานะครับเพราะได้พักฟื้นมาอย่างเต็มที่เลยนะมีบวกห้าบวกสี่บวกอะไรกันเต็มเลยนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการซื้อขายใช่ไหมมันก็ยังไม่มีตลาดมาอยู่ดีนะครับตลาดยังไม่พานักเตะเข้ามาเลยอ่ะผมให้ดูนักเตะที่ผมยังทิ้งไว้อยู่แล้วกันอ่าแต่ในนี้นะครับผมว่าจะซื้อทางด้านของเปเป้มาสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเป็นกองหลังนะเอามาช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพกองหลังหน่อยครับเพราะว่าวารานแล้วก็มาร์ติเนสรู้สึกว่าจะกร่อยแล้วก็อาจจะเจ็บหนักด้วยนะครับช่วงที่แบบว่ายูโรปาลีกแล้วก็พวกลีกบอลถ้วยอะไรพวกเนี้ยพวก เอฟ เอ อะไรพวกเนี้ยครับมันเริ่มแบบแทรกเข้ามานะเริ่มจะไม่ไหวงั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบเปเป้หน่อยดีกว่าครับราคาสี่ล้านกว่าๆจากปอร์โต้นะไม่รู้ว่าเขาจะขายให้ถูกกว่านี้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าพร้อมๆกันเลยนะไปไปกันเลย เอาละมาจับปากกาเซ็นสัญญากันอีกแล้วนะสำหรับนักเตะเช่นดีเช่นเดิมแล้วก็ผมนะครับเอริกเทนฮาร์นั่นเองเอามีใครขึ้นมาเลยโอ้นายดีคนใหม่จ้ะนะฉันไม่เคยเห็นหน้าเลยเอาสวัสดีผู้จัดการทีมของปอโต้นายเนี่ยมานั่งกันก่อนมาฉันเนี่ยมีเรื่องสัญญาจะจะคุยหน่อยนะเอ้ยนายจะเอาหลุยส์ดีอาร์ตเหรอบ้าบอนั่นไม่ใช่หลุยส์ดีอาร์ตฉันเนี่ยต้องการเปเป้ต่างหากอู้นายจะเปเป้เหรอค่าตัวที่ฉันต้องขายให้นายเนี่ยสี่ล้านเจ็ดนะโอ้สี่ล้านเจ็ดงั้นเหรองั้นฉันให้เขาเนี่ยอยู่ที่ห้าล้านเลยแล้วกันนะเลขกลมๆไปเพราะว่าฉันเนี่ยไม่อยากจะต่อรองราคาอะไรมากมายนะเอามาเป็นแค่ตัวสำรองในการจับจ่ายใช้สอยเท่านั้นน่ะไปไปกันเลยกด submit ไปเลยครับ เนี่ยราคาประมาณห้าล้านสำหรับเปเป้นะนายโอเคไหมถ้าเกิดว่าโอเคแล้วก็ตอบตกลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะยังมีหน้ามาต่อเขาเป็นห้าล้านหนึ่งอีกเหรอโอ้ถ้าเกิดว่านายต่อในราคาขนาดนี้แล้วก็ฉันเนี่ยโอเคอยู่แล้วแสนเดียวมาจิ๊บจอยสบายบือสะดือโบยังไงล่ะโอ้เราไปคุยในเรื่องการตกลงค่าเหนื่อยของเปเป้ก่อนดีกว่านะส่วนนายแล้วก็เชิญออกไปได้เลยเพราะว่านายนะจะกินโรตีนะไม่ได้กินพวกส้มตำหรอก เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเคลียร์สัญญากับเปเป้ไปแล้วนะหลังจากนี้ก็ต้องมานั่งดูเรื่องค่าเหนื่อยต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้างั้นแล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปกันเลย กลับมาที่ร้านอาหารหรูๆอีกเช่นเคยนะเอาละลุกซะก่อนนะพอดีว่าเปเป้กับเอเย่นของเขามาแล้วว่าไงหนุ่มเปเป้ปอประมุกพอดีว่าฉันเนี่ยอยากจะให้นายไปต่อยมวยเฮ้ยไปเล่นฟุตบอลนะนะเป็นกองหลังแล้วก็พยายามอย่าโดนใบแดงล่ะเพราะอายุของแกเนี่ยเยอะขึ้นแล้วนายจะเข้าสู่เลขสี่สิบแล้วนะนายต้องการที่จะเป็นแบบพวก rotation ใช่ไหมล่ะแบบว่าอยากจะลงบ้างอะไรบ้างพวกนี้ใช่ไหมฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเปเป้เพราะอายุของนายเนี่ยเยอะไปแล้วฉันเนี่ยอาจจะเอานายมาเสริมเฉยๆนะราคาค่าเหนื่อยต่อ week ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมล่ะระยะเวลาเนี่ยของนายคงจะไม่ไหวแล้วนะเอาไปแค่สองปีก็พอแล้วนะเพราะว่าต่อสี่ปีนายคงจะต้องแขวนสตั๊ดที่นี่เลยแหละแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านายตกลงราคาแล้วก็ค่าเหนื่อยประมาณนี้แล้วก็ช่วยตอบตกลงมาเลยนะเพราะว่าฉันเนี่ยต้องมีนัดกินส้มตำกับเป๊ปต่อ ยังไงพ่อหนุ่มโอเคไหมโอเคไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าถามฉันแล้วก็ฉันโอเคอยู่แล้วนะเรื่องสัญญาอะไรพวกนี้แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปนะว่านายต้องแขวนสตั๊ดที่นี่แล้วก็ไม่มีการฉีกสัญญาอะไรทั้งนั้นนะ ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยแล้วก็โอ้ฉันไม่คิดว่าฉันจะให้นายเยอะไม่มากขนาดนั้นนะนะงั้นนายเอาไปเท่าที่ไหวก็แล้วกันนะฉันให้นายอยู่ที่เอ่อเกือบเกือบห้าแสนแล้วกันนะโบนัสน่ะเพราะว่าอายุของนายก็เยอะแล้วคิดว่าจะต่อรองราคาตรงนี้ไหวอยู่นะเอาละฉันให้ค่าเหนื่อยเนี่ยแล้วก็อัตราโบนัสของนายอยู่ที่ประมาณนี้โอ้โหนายตอบตกลงแบบสบายๆเลยใช่ไหมล่ะยังไงซะนายก็คุ้มอยู่แล้วแล้วนะเปเป้แล้วก็ระวังตัวให้ดีแล้วเปเป้พรีเมียร์ลีกเนี่ยหนักนะหมายถึงว่านายไปเข้าเขาหนักแหละระวังเขาเจ็บขาเอาไปไปกันเลย เรียบร้อยนะครับเปเป้เข้ามาอยู่ในทีมของเราแล้วนะผมจากปอร์โต้แล้วก็มาแมนยูไนเต็ดในราคาห้าล้านขอดูดีลหน่อยอยู่ rank D ด้วยก็เหมือนเดิมนะครับตลาดมันยังไม่เปิดให้เอาเข้ามานะนักเตะทุกตัวเนี่ยผมซื้อไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าเอาเข้าไปลงเล่นไม่ได้นะครับก็ต้องรอให้ตลาดเปิดก่อนนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถึงช่วงฤดูกาลแบบกลางฤดูหรือยังนะครับถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็อาจจะต้องรอไปหน่อยนะ หลังจากนี้นะครับเราต้องไปแข่งกับทีมอย่างลีดยูไนเต็ดใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปแข่งกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะไปเราไปชมแมตช์กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลีดยูไนเต็ดนั่นเองเช่นเดิมนะครับอยู่ที่สนามของโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วไม่รู้ว่าจังหวะนี้เป็นมายังไงนะครับแต่ก็เสียบอลอีกแล้วสำหรับแมนยูไนเต็ดหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดชนะเรื่อยๆเนี่ยโอกาสเป็นแชมป์ของเขาเนี่ยต่อให้เป็นแบบยังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลดีนะครับแต่ก็มีโอกาสคว้าแชมป์เต็มสูบแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่แพ้เลยเหมือนอาร์เซนอลในชีวิตจริงนะครับแต่แพ้เอเวอร์ตันไปแล้วนะ การครองบอลของลีดครับตอนนี้มาอยู่ที่ทางด้านซ้ายแล้วแฮร์ริสันได้บอลแฮร์ริสันตวัดเข้ามาตรงกลางให้อดัมครับและไปที่อารอนสันอารอนสันโยนมาข้างหน้าให้กับโมตาโมตาจะให้กับแฮร์ริสันครับจังหวะนี้มีพื้นที่ในการยิงไหมโดนปิดแล้วครับไม่ทันแล้วจัดมาให้โมตาแล้วยิงโอ้โห มันตรงตัวเกินไปนะครับเดอาเซฟไว้ได้นะโอ้โห โมตาก็คิดว่าเดอาเนี่ยเป็นโกแบบ free agent แบบสบายๆยิงง่ายๆหรือไงครับเนี่ย รอเข้าไปสกัดแย่งบอลคืนมาได้ส่งให้กับเบนเซม่าเอาละครับพี่เป้ไม่มีคนประกบพื้นที่มีในการติดเครื่องแล้วกระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วนะผมยังไงครับพี่เป้จ่ายไหมจ่ายให้กับโรนัลโดแล้วจับยิงโอ้โหเรียบร้อยไปเลยนี่ครับผมโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโด นะครับผมนะโอ้โหโห สุดยอดจริงๆเลยครับดูจังหวะของพี่เป้นะจ่ายขึ้นมาแบบโล่งๆเลยครับแล้วโรนัลโดนะครับเลือกเอาชัวร์นะจับก่อนนะครับแล้วเลี้ยงเท้าแล้วซัดด้วยขวาโอ้โห ข้างหน้าขนาดนั้นนะครับต่อให้มีสองประตูเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรับลูกยิงของโรนัลโดได้นะครับผมโอ้มันไปทิศทางที่แบบเหนือชั้นจริงๆนะครับซัดไปสิบสองลูกในแปดเกมไปแล้วนะครับต่อให้ลงไม่เยอะแล้วก็ยิงกระหน่ำแน่นอนสำหรับโรนัลโดคนดีนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับลีดยูไนเต็ดต้องแก้เกมขึ้นมาไม่อย่างนั้นแล้วแล้วก็คะแนนทั้งหมดนะครับสามคะแนนในวันนี้ต้องเสียไปแน่นอนเหลืออีกหนึ่งนาทีก่อนทดเวลานะครับผมจังหวะนี้ทางด้านของลีดยูไนเต็ดได้บุกแล้วแล้วก็จ่ายพลาดจนได้นะครับไปติดแอนโทนีเล่นบอลกับโรนัลโดคู่ครับโรนัลโดกระชากมาไม่รู้จะดูหรือเปล่านะครับกระชากไว้ก่อนแล้วโดนสตาร์ทได้โอ้โหเกือบไปนะครับแล้วก็จนได้นะครับผมผู้ตัดสินเนี่ยเป่านกหวีดหมดเวลาไปแล้วในช่วงครึ่งเวลาแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากคริสเตียโนโรนัลโดคนนี้นั่นเองนะครับมาชมกันต่อในครึ่งหลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับทั้งสองทีมนี้ใครเนี่ยจะสามารถคว้าชัยไปได้ในแมตช์นี้นะครับ มาชมเกมกันต่อในครึ่งเวลาหลังกันแล้วกันนะครับสกอร์ตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำลีดยูไนเต็ดไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของพี่โดนั่นเองมาดูกันที่ของกุนซือกันบ้างนะครับว่าเขาเนี่ยจะแก้เกมยังไงนะสำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับจะสามารถเอาแต้มมาจากโอลด์แทฟฟอร์ดได้หรือเปล่า ฝั่งของลีดยูไนเต็ดได้บุกแล้วนะครับโยนยาวมาจากกระดำมาทางด้านของชูมาวิล่าครับชูมาวิล่าของไอ้มอต้าแล้วยิงโอ้โหจอจอแทงไม่ลงนะครับดีไปติดเซฟเดกอาซะก่อนนะครับยืนตำแหน่งดีมากนะสำหรับเดกอาปายาวขึ้นมาที่เบนเซม่าครับแล้วมาที่ปาเป้ปาเป้ทำชิ่งกับเบนเซม่าแล้วมีโดอยู่แล้วเป้ต่อมานะครับโอ้โหสุดยอดจริงสามประสานแนวรุกของแมนยูเดี๋ยววันนี้เล่นลูกสูตรเดิมไหมแล้วเหมือนเดิมเลยแล้วโดโอ้โห เรียบร้อยนะครับผม ซื้อ ทำได้อีกแล้วนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนี่เป็นลูกที่สองของเขาในเกมนี้ไปแล้วนะครับจากการทำประตูเหมือนเดิมเลยครับจากครึ่งเวลาแรกจากการกระชากมาของพี่เป้นะครับแล้วจ่ายมาให้กับโรนัลโดแบบนี้ก็สวยสดงดงามจริงๆดูนะครับพี่เป้ตัวกลากเลื้อยนะครับจ่ายตัดเข้าในมาโรนัลโดจับแล้วพลิกแล้วก็ยิงเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะเท้าขวาของเขาเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดผู้รักษาประตูเนี่ยพุ่งเข้าไปถูกทางแล้วนะครับแต่ก็ช้าไปก้าวหนึ่งเสมอนะโรนัลโดยิงไปแล้วสองลูกนะครับในเกมนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดตอนนี้นะครับออกนำไปก่อนในสองประตูต่อศูนย์แล้วเวลาเนี่ยก็เหลืออีกประมาณเพียงยี่สิบนาทีเท่านั้นเรามาชมเกมกันต่อดีกว่านะครับว่าลีดเนี่ยจะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้ไหมนะ เอาละครับแมนยูได้โต้กลับแล้วจังหวะนี้ยังไงเบนเซม่ากระชากมาคนเดียวครับมีเพื่อนทำทางมาแล้วจ่ายให้กับชอชอส่งให้โดแล้วโดจะยิงแต่ติดขัดนิดนึงแล้วจังหวะนี้ยังไงครับยังไม่ออกบอลอยู่กลางสนามแล้วโรนัลโดตัดบอลได้เอาแล้วครับโรนัลโดง้างแล้วยิงโอ้โห ต้องปัดเลยนะครับผมกลายจะเป็นว่าโรนัลโดจะยิงอีกสักหนึ่งลูกไปแล้วในเกมนี้นะครับ จังหวะทำชิงกัน หนึ่งสอง ของลีดยูไนเต็ดโดนทางด้านของบริแฮมตัดบอลได้แล้วส่งให้กับพี่เป้พี่เป้เอ็มปาเป้ได้ติดเครื่องแล้วครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงโอ้โห เรียบร้อยโกลสามประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะครับผมในเกมนี้มาดูจังหวะภาพช้าครับง้างด้วยขวาซัดเต็มข้อร่อเต็มแข้งเลยนะครับเล่นกับเอาผู้รักษาประตูเนี่ยต้องอกแตกตายกันไปเลยทีเดียวโอ้โหสุดยอดจริงลูกจริงระเบิดลูกนี้นำแบบนี้นะครับไม่ต้องหวังอะไรแล้วนะครับสำหรับลีดยูไนเต็ดนะส่งกลับบ้านไปได้เลยนะครับสามแต้มสำคัญของแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะตกเป็นของใครไปกันแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับพี่เต่าขนองของเราเอ็มบัปเป้ยิงนาทีสุดท้ายได้ในเกมนี้จริงๆนะครับแล้วหลังจากนี้ต้องอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับว่าจะเป่านกหวีดหมดเวลาเมื่อไหร่นะครับทดสองนาทียังไงครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับเป่านกหวีดจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์จากพี่โดสองลูกแล้วก็พี่เป้อีกหนึ่งลูกนั่นเองในช่วงท้ายเกมนะครับหลังจากนี้ก็ติดตามผลงานกันต่อไปนะครับไม่รู้ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องบุกไปชนะอีกกี่แมตช์กี่นัดถึงจะคว้าแชมป์ได้เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับหลังจากผมเนี่ยจบทางด้านของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะมันก็ต่อด้วยยูโรป้าลีกทันทีเลยใช่ไหมครับแต่ยูโรป้าลีกเนี่ยเอาไว้ก่อนไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยขอผมเนี่ยซื้อนักเตะส่งท้ายคลิปอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะเป็นแบบอาอาจจะต้องซื้อนักเตะที่แบบมีราศีนิดนึงนะครับทางด้านของแอนโทนีเนี่ยคือไม่ไหวแล้วนะผมก็คิดว่าต้องเป็นนักเตะคนนี้เข้าทีมมาแล้วแหละครับนั่นก็คือเลโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับผมดังนั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเมสซี่เนี่ยจะมาอยู่กับทีมเราได้ไหมนะครับแล้วก็ในราคาที่ห้าสิบห้าล้านเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปไปชมกันเลย มาแล้วนะครับเซ็นสัญญาระดับโลกกับเลโอเนลเมสซี่ตัวนี้คนดีคนเดิมของเราเหมือนเดิมนะครับเอริกเทนฮากนั่นเองนะโอ้โหรู้สึกว่ามีคนใหม่กำลังจะมานะโอ้นายคนเดิมนี่นะฉันน่ะเคยซื้อทางด้านของบัปเป้แล้วเรามานั่งคุยกันก่อนสิแล้วก็นามอสด้วยนะพอดีว่าฉันเนี่ยอยากจะสอยทีมนายอีกสักคนหนึ่งนะอันนี้คนสุดท้ายแล้วจริงๆนะเลโอเนลเมสซี่นั่นเองราคาเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบห้าล้านใช่ไหมฉันไม่อยากต่อราคาให้มันยืดความยาวสาวความยืดนะนายเอาไปสักหกสิบล้านเลยแล้วกันฉันให้แบบเลขกลมๆไปเลยถ้าเกิดว่านายไม่พอใจแล้วก็อยากจะได้มากกว่านี้ก็ลองเสนอมาดูแล้วกันนะถ้าเกิดว่านายโอเคแล้วก็ฉันยินดีตอบตกลงในราคานี้โอ้โหยังไม่น่ามาขอโรนัลโดไปอีกเหรอแต่ขอราคาอยู่ที่สามสิบเก้าล้านเหรอผมขอต่อหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าโรนัลโดเนี่ยมันแพงเกินไปนะที่จะขอราคาในราคานั้นน่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันขอเปลี่ยนนักเตะได้ไหมล่ะฉันเอานักเตะระดับคนดังให้นายสักคนหนึ่งแล้วกันนะ เอาเป็นใครดีวะ ขอดูมิดฟิลด์ก่อนมิดฟิลด์มันเยอะไปนะเอาเป็นคริสเตียน เอริกเซนไหมในราคานี้ฉันคิดว่านายน่าสนใจนะสำหรับผู้จัดการทีมของปารีสแต่เกิดว่านายโอเคแล้วก็ราคานี้ถือว่าแจ่มแจ้งแดงแจ๋โอ้แต่ไม่เอาคริสเตียน เอริกเซนนะแต่ขอราคาอยู่ที่เจ็ดสิบสามล้านแทนแล้วกันโอ้ถ้างั้นไม่มีปัญหาเลยตอบตกลงอย่างไม่มีเยื่อใยใยดีนะเพราะว่าเมสซี่เนี่ยต้องมาอยู่กับทีมเราอยู่แล้วนะเอามาเล่นคู่กับโรนัลโดแหละสบายบือสะดือโบเลยแหละไปเราไปคุยเรื่องสัญญากันต่อ เรียบร้อยนะครับลิโอเนลเมสซี่มาอยู่กับทีมของเราแล้วนะหลังจากนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันแบบดุเดือดแน่นอนเพราะว่าทีมผมเนี่ยจะมีซุปตาระดับโลกอยู่ด้วยกันแบบคลับคลั่งเลยแหละแทบจะพูดได้เลยว่าแย่งกันเป็นตัวจริงกันแน่นอนนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดูเรื่องของค่าเหนื่อยเมสซี่กันดีกว่านะครับว่าจะเท่าไหร่กันบ้างนะไปไปเลย มาอยู่ในร้านเอาไม่ใช่นะครับผมพอดีว่าเมสซี่ไม่อยากกินข้าวแต่งั้นแล้วก็นายเชิญมานั่งตรงนี้กันก่อนเลยนะทางด้านของเอเย่นแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่ด้วยนะพอดีว่าฉันเนี่ยมีข้อเสนอดีๆจะนำเสนอนายทั้งสองคนเลยละข้อเสนอของฉันเนี่ยคือโอ้โหพอเห็นค่าสัญญาของนายแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันโหดหินดินระเบิดมากเลยนะค่าเหนื่อยของนายเนี่ยอยู่ที่ สองแสน ใช่ไหมล่ะฉันคิดว่าไม่ควรต่อนะโอเคไม่มีปัญหากับค่าเหนื่อยตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนายเนี่ยสมควรที่จะเล่นเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะเมสซี่พยายามปั้นให้พี่โดได้ยิงประตูบ่อยๆแล้วนายก็แอบจะยิงบ้างก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันสัญญาเนี่ยขอสี่ปีไปเลยได้ไหมถึงแม้ว่าโรนัลโดจะออกไปก่อนสองปีแต่นายเนี่ยต้องสี่ปีแน่นอนอยู่แล้วเพราะอายุนายก็เอ้านายไม่อยากได้สี่ปีอย่างนั้นเหรอมันยาวไปใช่ไหมล่ะแต่อย่างนั้นสองปีฉันก็คงไม่ว่าอะไรอยู่แล้วนะจะได้ออกไปพร้อมโรนัลโดเลยแต่นายเนี่ยมาช้าไปนิดนึงนะอาจจะออกที่หลังของโรนัลโดก็ได้แถมยังมีเรื่องของการยิงประตูแล้วก็มีโบนัสยิบย่อยอีกใช่ไหมอ่ะเอเย่นฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับโบนัสตรงนี้นะเพราะว่ายังไงซะโรนัลโดเนี่ยกับเมสซี่เนี่ยสามารถยิงประตูคู่แข่งได้อย่างดุดันแน่นอนเอาละยังไงดีเรื่องสัญญาตอนนี้มันเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะอย่าต้องให้ฉันเขียนเรื่องของสัญญาตรงนี้อีกเท่าไหร่เลยเนี่ยค่าเหนื่อยของนายเนี่ยขอไปที่ สองแสนสองหมื่น ก็แล้วกันนะบวกกับโบนัสที่ฉันต้องให้นายได้นะขอ edit ไปเลยแล้วกันนะเอาเป็นสักสองล้านไปเลยนะสำหรับลิโอเนลเมสซี่คนดีคนเดิมของเรานะโอเคค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยประมาณนี้โอเคไหมสำหรับเอเจนต์ถ้านายโอเคแล้วก็โอ้โห happy สบายๆเลยนะราคาดีถือว่าทำทุนทำกำไรได้ดีเลยนะเมสซี่ถ้านายมาอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแล้วก็รับรองเลยว่าดังเป็นพลุแตกแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องขายเสื้อนะไปไปกันเลย เรียบร้อยนะครับผมลิโอเนลเมสซี่เข้ามาอยู่กับทีมเราแล้วในราคาเจ็ดสิบสามล้านนะครับแทบจะไม่ต้องสืบเลยว่าใครจะเป็นผู้เล่นที่โหดหินดินระเบิดได้เท่าเมสซี่อีกแล้วนะครับไม่มีแล้วนะหลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยจะไปแข่งขันกันต่อนะครับแต่ว่าคงต้องเป็น อี พี หน้าแล้วนะครับ อี พี นี้น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะยังไงแล้วก็ถ้าอยากจะได้ตัวละครตัวไหนเพิ่มนะครับนักเตะคนไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนผมไปก่อนแล้วนะ